กราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งที่ได้ให้เกียรติในวันนี้นะครับ
ครับ
ความจริงแล้วเนี่ย สถานการณ์ในประเทศของเราเนี่ยมันก็ขึ้นต่อสถานการณ์สากล สถานการณ์สากลก็เกี่ยวพันกับสถานการณ์ในประเทศ เช่นกรณีที่ท่านประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับได้เชิญผู้นำประเทศของเรารวมทั้งอาเซียน10 ชาติ ไปที่กรุงวอชิงตัน อันหนึ่งแต่ว่าประธานาธิบดีไบเดนคนเดียวนะครับเดินทางไป เกาหลีใต้และไปญี่ปุ่นก็เลยกลายว่าโอ้โห10 ชาติเนี่ย ยังไงกันถ้า2 ชาตินั้นมาแล้วเจ้าตัวมาเองก็เป็นเรื่องที่ดีครับเราจะได้พูดถึงรัสเซียในการที่ยังทำสงคราม หรือว่าทางทหาร กับยูเครนพร้อมทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปัจจัยต่างๆทางเศรษฐกิจซึ่งเรื่องนี้ ท่านอาจารย์ พูดถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของมหาอำนาจทั้งสามคือจีนรัสเซียอเมริกาในการที่จะวูบประทำไปสู่ความขัดแย้งทางสงครามแล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างครับเชิญอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ณเวลานี้นะฮะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตการณ์ของโลกนะ เป็นพูดง่ายๆว่าณเวลานี้เนี่ยยังไม่ยุติหรอกแต่ว่ามีแนวโน้ม 2-3 เดือนมานี้เนี่ยที่เรียกว่ารบกันยืดเยื้อเนี่ย ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยบอกว่าจะรบกันไปอีกแค่ไหน
ใช่ใช่
หรือว่าจะยุติเข้าใจว่า คงจะอีกไม่กี่เดือนหรอกเพราะว่าจากที่เราติดตามสถานการณ์เนี่ย คือทางฝ่ายปูตินเนี่ยคราวที่แล้วเราก็พูดไปแล้วว่า ปูตินเนี่ยเขาอยากจะเจรจาเขาอยากจะหาข้อยุติแต่ทางฝ่ายเซเลนสกี้เนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่ เหมือนกับเป็นเกมบอกว่าจะเจรจาจะพบปูตินแล้วก็รบ
ไปเจอกันหลายครั้ง
หลายครั้งแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ยอมพบปูตินเหมือนกับว่าเซเลนสกี้เนี่ยของยูเครนเนี่ยเขาจะต้องเชื่อ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง
หมายถึง
หมายถึงน่าจะมีมหาอำนาจที่ back อยู่เบื้องหลัง
เอาเกี่ยวพันนาโต้หรือมหาอำนาจ
ก็ทั้งนาโต้แล้วก็ทั้งสหรัฐอเมริกาซึ่งครับทีนี้ว่าเมื่อการเจรจาไม่เกิดขึ้นเนี่ยเซเลนสกี้เนี่ยขออาวุธอย่างเดียวขออาวุธสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าจะส่งขีปนาวุธพิสัยไกลปูตินก็บอกว่าถ้าส่งมานะเขาไม่ยอมแล้วถ้าพิสัยไกลเนี่ยยิงมาที่เขานี่ระหว่างเขาจะยิงคนที่ส่งมาให้
แล้วทีนี้ ยังไงครับ ครับ
จนกระทั่งต้องออกมาแถลงบอกว่า พิสัยไกลเนี่ยยังอย่าให้ก็พิสัยใกล้ก่อนอย่าไม่ให้ยิงถึงรัสเซียก็แสดงว่าทางผู้ที่ back เซเลนสกี้เนี่ยคือสหรัฐอเมริกากับนาโต้เนี่ยเขาก็เกรงรัสเซียอยู่ทีนี้ เมื่อไม่ยุติเนี่ยแล้วก็เกิดการยั่วยุกันขึ้นปูตินเขาก็ถล่มต่อแต่เขาไม่ได้ถล่มแบบ เอาเป็นเอาตายนะถล่มแล้วไปหยุดดูว่า จะยอมยุติไหม
แล้วก็จำกัดบริเวณไหมที่ดอนบัสเลย
แล้วเวลานี้เนี่ยแล้วเวลานี้จากเดิมเนี่ยที่ เรียกว่าแคว้นทางตะวันออกที่ติดกับรัสเซียเนี่ย
ดอนบัส
ซึ่งพูดง่ายๆว่าอยู่ภายใต้ สัญญานุภาพของรัสเซียแล้วเนี่ยทำท่าจะขยายมาจนกระทั่งว่า สงสัยต้องแบ่งเป็นยูเครนตะวันออกกับตะวันตก
เอาเหรอ
ครับโดยเข้าใจว่าเส้นแม่น้ำที่ผ่ากลางเนี่ยแม่น้ำดนิปเปอร์หรืออะไรเนี่ย
ครับ
ครับที่ตอนกลางประเทศลงทะเลดำเนี่ย
ปากกลางของดอนบัส
ผ่านเข้าไปเนี่ยเข้าใจว่า อาจจะแบ่งเป็นตะวันออกกับตะวันตกละเหมือนกับบ้านเราจำได้ไหมฮะว่า ทางอังกฤษบอกว่าจะเอาเจ้าพระยา
คนละครึ่งเนี่ย
เจ้าพระยาทางตะวันออกนี่ให้ฝรั่งเศสไปเนี่ย คือของยูเครนเนี่ยมันมาถึงสถานะนี้แล้วแต่ของบ้านเราในตอนนั้นเราก็รอดมาได้เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่5ท่านก็มีความ
มีนโยบายต่างประเทศในการที่จะ
ครับกุศโลบายใช่ในการที่จะถ่วงดุลในการที่จะถ่วงดุลครับ
สามัคคีประสานประโยชน์ทุกฝ่าย
ครับทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า หลังสุดเนี่ยทางฝ่าย ยูเครนเนี่ยเมื่อเขาเนี่ย พื้นที่เขาเนี่ยก็ใหญ่กว่าประเทศไทยอีกนะฮะแล้วเขาก็ธัญพืชก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเขาตกค้างอยู่จำนวนมาก ก็มีการบอกว่ารัสเซียบอกว่าเอาไม่ได้งั้นนะเขาจะเปิดทางให้สามารถที่ขนธัญพืชเนี่ยไปส่งยังยุโรปส่งยังประเทศต่างๆที่เขาเป็นลูกค้าเนี่ยซึ่งกำลังเกิดภาวะอดอยากเรื่องอาหารเนี่ย
เนี่ยในยุโรปนะ
ในยุโรปในประเทศต่างๆเนี่ยทีนี้ รัสเซียก็บอกเขาจะเปิดทางให้แต่ว่าขอให้ทางยูเครนเนี่ยให้เก็บทุ่นระเบิดที่มาวางรายรอบเนี่ย ทางใช่ซีทะเลดำโอเดสซาหรืออะไรเนี่ยนะเมืองชายฝั่งเนี่ย
ที่ไหนที่ทะเลดำไม่ใช่ที่
แต่ว่ายูเครนก็ยังเงียบอยู่ก็ยังพูดง่ายว่า ไม่ค่อยเต็มอกเต็มใจแต่เข้าใจว่า ลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็คงจะบีบยูเครนว่ามันจะยืดเยื้อไปอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าวิกฤตการณ์คราวนี้เนี่ย เวลานี้น้ำมันก็ขึ้นราคาแม้แต่บ้านเรานะน้ำมันก็ขึ้นทุกวันนะ
ก็ผลอันนี้แหละผลสงครามเนี่ยที่กระทบทำให้เกิดความ
ครับครับผลสงครามครับ
ซ้ำเติมเข้าไปอีก
ซ้ำเติมเข้าอีกแล้วแก๊สน้ำมันที่จะส่งมาที่เยอรมันที่จะส่งไปทางยุโรปเนี่ยมันก็ชะงัก ทำเงินนี่ก็ จากเดิมเนี่ยบอกว่า boycott sanction เนี่ยจะให้รัสเซียเนี่ยคือเรื่องของเรื่องไอ้ตรงนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยเขาต้องการที่จะบีบให้รัสเซียยอมจำนนแล้วต้องการที่จะ ส่วนหนึ่งเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยถ้าถามบอกว่าคุณไม่มาบีบให้ยูเครนเนี่ยทะเลาะรัสเซียได้ไม่ได้เพราะว่าเขาประสบกับภาวะเศรษฐกิจทางด้านการเงินการอะไรต่างๆซึ่งเขาก็ยังแก้ไม่ตกโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของก่อนหน้านั้นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ทำสงครามการค้ากับจีนสหรัฐก็เกิดเงินเฟ้อข้าวของแพงจนกระทั่งเฟดต้องมาขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะหยุดแต่ก็ยังหยุดไม่ได้ แล้วก็เกิดเรื่องโควิด3 ปีมานี้เนี่ยก็เรียกว่าสะบักสะบอม วัคซีนที่คิดว่าจะขายได้เนี่ยก็ทำท่าจะขายไม่ได้สู้จีนไม่ได้ สู้จีนไม่ได้แล้วสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าจะเอา โควิดเนี่ยจะเอาวัคซีนเนี่ยมาช่วยประเทศต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ตามเป้า ก็ไม่ได้ตามเป้าแล้วก็ การขายแล้วก็กระท่อนกระแท่นเพราะว่า ประชากรในสหรัฐนี่ก็เสียชีวิตเป็นล้าน ในขณะที่ทางจีนเนี่ยเขาบอกว่าของเขาแค่ 4-5 พัน 4-5 พันแล้วปรากฏการณ์ที่เห็นเนี่ยคือว่าเขาสามารถที่จะเอาเวชภัณฑ์กับวัคซีนเนี่ยไปให้ประเทศต่างๆ100 กว่าประเทศเนี่ย
มากที่สุดเลยนะ
ครับมากที่สุดเอาเครื่องบินไปเรายังไม่เห็นเครื่องบินของสหรัฐสักลำเลยที่บอกว่าจะส่งมาเนี่ยนะ
ซื้อมาไม่ได้ฟรี
ที่บอกว่าจะส่งวัคซีนมาช่วยเนี่ยก็ส่งมากระท่อนกระแท่น ตอนหลังส่วนมากเราก็จะซื้อมากกว่าบางคนก็ไปชดว่าวัคซีนเทพนะวัคซีนเชื้อเป็นเนี่ย บอกของจีนเนี่ยมันได้ฟรีบ้างมันได้มาง่ายอะไรเงี้ยก็บอกว่าจะรอทางโน้นแต่ปรากฏว่าเราไม่เห็นเลยนะเครื่องบินสหรัฐที่ขนไปเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า
เห็นเหมือนกัน
วิกฤต
DSL เครื่องบิน
ครับ
DSL
ครับมาใช่ไหมฮะ
มา
ทีนี้ สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องของ โรคระบาดเนี่ยก็บ่อนทำลายเศรษฐกิจอย่างมากมายมหาศาล
2 ปี 3 ปีนะ
ครับครับประเทศเราก็กระทบยุโรปก็กระทบทีนี้เมื่อ เมื่อเกิดสงครามรัสเซียกับยูเครนขึ้นเนี่ย เราก็เคยพูดกันมาแล้วว่าปูตินเขาไม่พอใจในเรื่องนี้เขาไม่พอใจว่า ยูเครนจะเข้านาโต้เนี่ย
ปัญหาในปัญหา
แต่ครับแต่นี้สหรัฐชนะนะในเรื่องของการสามารถที่จะยั่วยุให้ปูตินเปิดสงครามและปูตินก็ถูกประเทศต่างๆเนี่ยเรียกว่าลงมติประณามนะ
ครับ
ปูตินก็แก้เกมด้วยการบอกว่าคุณต้องซื้อด้วยเงินรูเบิลเงินรูเบิลก็ขึ้น ก็
จะแข็งค่าขึ้น
แข็งค่าขึ้นก็แข็งค่าขึ้นในขณะที่ดอลลาร์เนี่ยทำได้แย่แล้ว
ครับ
ครับ
เฟ้อกันเฟ้อนะ
ครับเงินเกิดภาวะเงินเฟ้อครับทีนี้ว่า ถามบอกว่ามันจะลุกลามถึงขั้นเป็นสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่
สงครามนิวเคลียร์
สงครามนิวเคลียร์สงครามโลกครั้งที่3คิดว่าคงไม่หรอกเพราะว่าประเทศต่างๆก็เข็ดขยาด เพราะว่าสงครามมันไม่ช่วยให้ ทั้งสองฝ่ายอ่ะหรือประเทศอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันดีขึ้นได้ ทุกประเทศนี่มีแต่เรียกร้องบอกว่าให้ยุติ กันให้เจรจากัน
แล้วที่อาจารย์คิดว่า สงครามมันก็ต้องยุติวันยังค่ำ
ครับครับ
ถูกไหม แล้วมันจะยุติด้วยประเด็นยังไงบ้าง
ในรูปไหนใช่ไหม ในรูปไหนนี่ก็คงจะทั้งสองฝ่ายเนี่ยน่าจะผ่านการเจรจาผ่านการเจรจาผ่าน UN ผ่านสหประชาชาติผ่านสหประชาชาติหรืออาจจะผ่านประเทศที่เขา คุยง่ายว่าเขาสามารถคุยได้กับทั้งสองฝ่าย แต่ว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องมีความจริงใจต่อกัน ทีนี้ในขณะที่เกิดสงครามยูเครนเนี่ยทางซีกของอิหร่าน ซึ่งเขามีปัญหากับอิสราเอลเนี่ย ในกรณีที่ราบสูงโกลานหรือเนี่ยก็ทำท่าว่าจะเกิดสงครามกันใหญ่กันอีกแล้ว แล้วก็ฐานทัพของสหรัฐเนี่ยที่อยู่ในอิรักเนี่ยก็ถูกขีปนาวุธถล่มทุกวัน ก็อาจจะพูดไปแล้วก็คือว่าต้องการขับไล่ให้ออกไปจาก
ที่ราบสูงโกลัน
ไม่ที่ประเทศฐานทัพที่อิรักเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ครับก็ถูกถล่มทุกวันเพื่อเหมือนกับว่าขับไม่อยากให้อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาเนี่ยอิหร่านกับประเทศต่างๆเนี่ยกับอิสราเอลเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยอาวุธมันก็ทั้งสองฝ่ายมันก็ร้ายแรงแล้ว
ก็มีพัฒนานิวเคลียร์ได้เยอะ
พอๆกัน ครับครับก็ใกล้เคียงแต่อิหร่านยังไม่ได้แต่ที่เราคิดว่าถ้าปะทะกันก็เสียหายด้วยกันอย่างหนักทั้งสองฝ่ายอันนี้คือเป็นชนวนอีกอันหนึ่ง
พอตอนนี้ ก็มีเขาเรียกว่ามีถ้ายูเครนถ้าที่จะบางเบาบางลงก็จะมาเกิดตะวันออกกลางนี่อีกเหรอ
ครับ ครับ ครับครับทีนี้ทั้งสองกรณีเนี่ยประเทศที่ได้ประโยชน์คือประเทศที่ค้าอาวุธเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าสักพักหนึ่งออเดอร์ที่สั่งอาวุธเข้ามาเนี่ยมันทำให้ทันแล้วสงครามโลกยุติบอกว่า เจรจากันก่อนพักรบกันก่อนสร้างอาวุธขายก่อน มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะแล้วทางซีกของสหรัฐเนี่ยถ้าถามแล้วเนี่ยคือว่า ทุกวันนี้ประเทศสหรัฐเนี่ยจะมีช่องว่างของคนรวยคนจนเยอะมากมีคนไร้บ้านเนี่ยเยอะมาก แล้ว
เพราะอะไร
ก็เนื่องมาจากวิกฤตเศรษฐกิจนี่แหละวิกฤตเศรษฐกิจที่กระทบกับสหรัฐเนี่ยซึ่งประเทศของเขาเนี่ยก็เป็นประเทศที่เรียกว่ามีหนี้จำนวนมากวิกฤตหนี้เนี่ยแล้วก็พิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาเนี่ยที่อดีตที่ผ่านมาพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาเนี่ย นับไม่ไหวไม่ไหวหลายล้านล้านนับไม่รู้จะนับยังไงอ่ะแล้วเมื่อพิมพ์ออกมามากๆเนี่ย มันก็จะเกิดภาวะเงินเฟ้อมันก็จะเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจอย่าลืมนะสงครามที่ผ่านมาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาจากวิกฤตการณ์เศรษฐกิจนะ
เป็นความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ
ทางเศรษฐกิจเป็นปัญหาหลักเลยอย่างฮิตเลอร์จำได้ไหมฮะว่าฮิตเลอร์เนี่ยพิมพ์เงิน เงินเยอรมันออกมาแล้วก็ผู้ว่าแบงค์ชาติทะเลาะกับผู้ว่าแบงค์ชาติของสมัยนั้นแล้วก็ฮิตเลอร์สั่งปลดเอาคนของตัวเองมาว่าแบงค์ชาติซึ่งไอ้ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่า เศรษฐกิจกับการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วฝ่ายการเมืองเนี่ยถ้าไปแทรกฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ยโดยไม่ฟังว่าก่อนหนี้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะมันจะเกิดกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนประชาชนจะอดอยากไม่มีเงินมาซื้อของเงินที่มีอยู่ก็เฟ้ออะไรต่างๆมันก็จะเกิดสงครามใหญ่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าวิกฤตเรื่อง หนี้วิกฤตเรื่องค่าเงินวิกฤตเรื่องช่องว่างทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยต้องปรับตัวใหม่ อย่าใช้นโยบายแบบแข็งก้าวแบบเดิมที่ว่าจะชวนประเทศต่างๆเนี่ย ให้ไปลุมอีกประเทศหนึ่งที่เราไม่พอใจเพราะว่าเขาไม่มาบอยคอตเขาไม่มาร่วม sanction ด้วยเพราะว่าไอ้ตัวนี้ เป็นข้อคิดว่าไม่น่าจะได้ผลแล้วล่ะ
ทีนี้โลกมันก็ต้องเปลี่ยนไปที่ปัญหาอาจารย์เนี่ยก็วันที่1วันที่4กรกฎาคมที่วันชาติอเมริกาจะถึงแล้วนะแล้วก็ตกลงอาจารย์ให้เขาเปลี่ยนนโยบายยังไงอ่ะให้เขาเป็น
ครับ ก็คิดว่า
อย่าเป็นตำรวจโลกอย่างนั้นเหรอ
ผมว่าความเป็นตำรวจโลกน่าจะยุติได้แล้ว แล้วในอนาคตเนี่ยสิ่งที่จะมาแทนที่ก็คือ ไม่ใช่ขั้วเดียวไม่ใช่โลกขั้วเดียวแล้วมันก็จะต้องเป็นแล้วก็ไม่ใช่สองขั้วนะสมัยสงครามเย็นในสองขั้วระหว่างสหรัฐกับ
รัสเซีย
โซเวียต แล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สองขั้วนะไบโพล่านะ one polar นี่คือปัจจุบันนี้นะแล้วผมว่าต่อไปมันต้อง multipolar ละมันต้องหลายขั้ว
มัน เหมือนกับสามเส้าไหม ประเทศไทยอ่ะที่เวลาจะหุงข้าวต้องมี
คื อสามถ้าก็มีคนพูดว่าสามเส้าแต่ว่าเส้าที่สามเนี่ยจีนเขาไม่ยอม
สามเส้าไหม
หลังสงครามเวียดนามมีคนพูดบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยมันไม่ใช่สองขั้วแล้วมันคือสามขั้วมีสหรัฐมีรัสเซียแล้วมีจีนแต่จีนเขาเองสงวนท่าทีว่าเขาไม่ใช่ขั้วที่สามนะ
กับการ
ครับ
ตั้งหม้อเหมือนเมืองไทยอะนะมันก็ต้องมีสามเส้านะถึงจะ
ครับ ครับเขาไม่ใช่สามเส้า ครับ
มั่นคงนะ
ครับแต่จีนเขาเรียกร้องว่าให้หลายขั้ว
เอาได้ถ้างั้นเรื่องนี้น่าสนใจ
ครับ
ครับก็พอดีหมดเวลาในช่วงแรกครับผมขอพักสักเล็กน้อยครับ